ทางเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร เพื่อได้ร่วมกับโรงพยาบาลมุกดาหาร รับบริจาคโลหิต ในโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดสิบ ล้านซีซี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ นายวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร เยี่ยมให้กำลังใจเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร กรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร หน่วยรับผิดชอบนะครับ หน่วยรับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลมุกดาหาร และผู้ร่วมบริจาคโลหิตโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดสิบ ล้านซีซี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเชิญชวนประชาชน ร่วมบริจาคโลหิต เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล ในโครงการนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อซอยลดภาวะโลหิตขาดแคลนโดยมีนายปรเมศจันแสงครับนายอำเภอหนองสูง ปลัดอำเภอ ส่วนราชการระดับอำเภอ เจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านพนักงาน ลูกจ้างและประชาชน ร่วมบริจาคโลหิต มียอดการรับบริจาคโลหิตทั้งสิ้นกว่า เก้าสิบสาม ราย คิดเป็นปริมาณโลหิต สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ซีซี ดวงตา สิบห้า ราย และก็อวัยวะอีก สิบห้า รายครับ